เห็นไหมครับ ไม้ไม่มีแตก ปัญหาที่ใครหลายคนอาจไม่รู้ การตอกตะปูตัวใหญ่ใส่ไม้ ส่วนมากไม้จะแตก สวัสดีครับทุกท่านเลขที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการตอกตะปูตัวใหญ่ใส่ไม้ ตอกอย่างไรไม่ให้ไม้แตก การตอกตะปูตัวใหญ่ใส่ไม้ เราจะตอกอย่างไรไม่ให้ไม้แตก ไม่ว่าเราจะตอกริมแบบนี้ตอกตรงกลาง ไม้ก็ไม่แตก โดยการทำแบบนี้กันก่อนครับ เราจะนำตะปูนะครับ ไปใส่ในภาชนะ เราจะใช้ตะปูกี่ตัว เราก็ใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วเราจะนำน้ำมันเบนซิน หรือจะเป็นจาระบีก็ได้ น้ำมันเครื่องเก่าก็ได้ครับ และนำตะปูมาแช่แบบนี้ และเมื่อเราแช่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรานำไปตอกได้เลยครับ ไม้ของเราไม่แตกแน่นอน เดี๋ยวมาดูกันครับ เรานำขึ้นจากน้ำมันเลยครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาตอก ผมจะตอกตรงริมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวดูว่าไม้จะแตกหรือเปล่าเห็นไหมครับ ติดกับไม้ด้านล่างเลย แต่ไม้ตรงนี้ก็ไม่แตก เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าน้ำมันเป็นตัวหล่อลื่นอย่างดีนั่นเอง เดี๋ยวผมจะตอกตรงกลางอีกหนึ่งตัว ตรงกันเลยเห็นไหมครับ ส่วนมากถ้าเราตอกตะปูตรงกันและใกล้กันแบบนี้ส่วนมากไม้จะแตก แต่ไม้ไม่แตกตะปูติดไม้ด้านล่างเลยครับ เห็นไหมครับ วิธีนี้ใช้ได้ผลดี และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกที ผมจะตอกตะปูใส่อีกข้างหนึ่งนะครับของไม้ โดยการใช้ตะปูที่แช่ในน้ำมันเบนซินนะครับ ตอกเข้าไปเลยตรงริมก็ได้ครับเห็นไหมครับ ไม้ไม่แตกเลย ตอกอีกตัวก็ได้ ง่ายๆเห็นไหมครับ ไม้ไม่มีแตก